สมมุติว่าวันนี้คุณให้ความรู้ ให้ของขวัญ ให้รางวัล ให้ความสุข ให้กำลังใจ ให้เรื่องราวดีๆ ให้แง่คิดดีๆ ให้ประสบการณ์ดีๆ ให้ในสิ่งที่ดีๆอยู่ทุกวัน น้ำมันเต็มแก้ว แล้วมันล้นออกมานั่นแหละคือของขวัญของคุณ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้ของขวัญได้รางวัลไปแล้ว มันจะลดลง แต่ถ้าคุณอยากได้มัน คุณทำแบบสม่ำเสมอ ให้ของขวัญ ให้รางวัล ให้ความรู้ ออกมาแบ่งปัน คุณถึงจุดที่คุณจะได้ของขวัญอีก คุณก็ได้ของขวัญนั้นไป ดังนั้นวันนี้ ถ้าคุณบอกว่าฉันออกมาไลฟ์สดไม่เห็นมีใครดูเลย ฉันออกมาไลฟ์สดไม่เห็นได้ของขวัญรางวัลอะไรเลย ฉันออกมาไลฟ์สดบลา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  คุณให้หรือยัง